ยืนยันคำตอบครั้งที่หนึ่งเนาะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านคุณผู้ชมชาวไฟทุกท่านนะ วันนี้ผมก็จะมาบอกกิจกรรมสัปดาห์ที่สามของการแจกสกินปืนกับตัวละครแล้วก็กระเป๋าเนาะ ก็ก่อนเริ่มคลิปผมก็ก็ขอยอดไลค์ยอดวิวหน่อยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจล่ะ แล้วก็ไม่รีลาเนาะ แล้วก็กดตรงปฏิทินแล้วก็เข้าไปที่ส่วนของกิจกรรมกันเลย แล้วก็รอโหลดนะครับ เนี่ยเรากดมึงที่คลิกนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เนาะ วันที่ยี่สิบแปดถึงศูนย์สี่ตุลาคือหนึ่งอาทิตย์นั่นเองเนาะ ผมก็จะไม่รีลานั่นเองเนาะ ผมก็จะบอกเลยแล้วกันเนาะ ก็จากการแข่งขันวันที่หกทีมใดที่คว้า of the Match ไปของ ถ้าใครได้ดู live stream ของ Free Fire ก็จะเป็นของส่วน ซี เจ ที่คว้าไปของทั้งสองแมตช์เองเนาะ แมตช์ที่สามเขาอยู่นอกเมือง แล้วกดตรงที่ ซี เจ เลยแล้วก็ยืนยันคำตอบไปเลยนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะ คำที่หนึ่ง อ่า คำที่สอง คำถามที่สอง ทีมใดที่คว้าบูย่าจาก อ่า อะไรสักอย่างเนี่ยของการแข่งขันวันที่แปด ถ้าใครได้ดูทั้ง สี่ห้า วันเนาะ ก็เป็นวันที่ อ่า Data X นั่นเองเนาะ ที่คว้าบูย่าไปครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็ยืนยันคำตอบ แล้วก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับทุกคนก็เราก็ได้มาสี่คะแนนเนาะ สองอาทิตย์ ครั้งละสองคะแนน ก็ถ้าใครเก็บครบก็จะได้สกินปืนแล้วเนาะ สิบสี่คะแนน เราก็กดออกไปเลยนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน สำหรับกิจกรรมอันนี้ก็เป็นแบบของสายฟรีเนาะ ใครใครอยากได้ไม่มีเงินเติมก็ส่วนของไอ้นี่ กิจกรรมที่ผมจะแจกคืออาทิตย์หน้านะครับ ผมจะสุ่มแล้วก็มาดูกันว่าใครจะได้ ก็อย่าลืมติดตามชมล่ะ ก็แบบนี้ บ๊ายบายครับ